เมืองขนมจีน ถิ่นมะขามหวาน เทศกาลแข่งเรือยาว หมอกหนาวภูทับเบิก จิตรกรรมล้ำเลิศวัดนาทราย ศูนย์รวมใจหลวงพ่อใหญ่วัดตาล อำเภอหล่มเก่า ประวัติความเป็นมา จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์อำเภอหล่มเก่า เดิมเรียกว่าเมืองลุ่มหรือเมืองหล่ม ความหมายในพจนานุกรมหมายความว่าที่มีโคลนลึก ที่ลุ่มด้วยโคลน ส่วนความหมายที่เป็นคำพื้นเมืองหมายความว่าใต้หรือล่าง เพราะชาวอำเภอหล่มเก่าอพยพมาจากเมืองหลวงพระบางซึ่งอยู่ทางเหนือจึงเรียกเมืองที่อยู่ทางใต้ว่าเมืองลุ่ม เช่นเดียวกับชาวเมืองเวียงจันทร์เรียกคนไทยในภาษาอีสานว่าไทยใต้ ส่วนคำว่าหล่มน่าจะเป็นคำเรียกให้ถูกต้องตามสำเนียงภาษาไทย ราษฎรชาวอำเภอหล่มเก่าสืบเชื้อสายมาจากชายไทยหลวงพระบางเพราะขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นอยู่ตลอดจนสำเนียงภาษาเหมือนกับชาวหลวงพระบางทุกอย่างพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระสุริยวงศามหาภักดีเดชชนะสงครามได้ย้ายเมืองหล่มไปสร้างใหม่บริเวณบ้านท่ากกโพฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสักซึ่งเป็นทำเลที่อุดมสมบูรณ์พื้นที่ที่เหมาะแก่การทำเรียกศูนย์ไร่นาสามารถขยายเป็นเมืองใหญ่ได้ ประกอบกับต้องอาศัยแม่น้ำป่าสักในการขนส่งสินค้าและค้าขายกับเมืองต่างๆได้สะดวกสร้างจวนเจ้าเมืองริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสัก ปัจจุบันคือสำนักงานเทศบาลเมืองหล่มสัก เรียกเมืองที่สร้างใหม่ว่าเมืองหล่มสัก ส่วนเมืองเดิมเรียกว่าหล่มเก่าหรือเมืองเก่าขึ้นต่อการปกครองของเมืองหล่มสัก ทางราชการได้แต่งตั้งหลวงจรุงกิจประชาหรือหอมพรหมรัตน์เป็นนายอำเภอหล่มเก่าคนแรกโดยสร้างที่ว่าการอำเภอครั้งแรกที่ทุ่งนาข้างวัดทุ่งธงชัยปัจจุบันคือโรงเรียนวัดทุ่งธงชัยพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระพิทักษ์สุนทรกิจหรือบังพิมพสุดได้ย้ายที่ว่าการอำเภอจากทุ่งนาข้างวัดทุ่งธงชัยมาสร้างในที่แห่งใหม่ บริเวณตลาดสุขาภิบาลอำเภอหล่มเก่าหรือบริเวณตลาดสุขาภิบาลอำเภอหล่มเก่าในปัจจุบัน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแห่งราชอาณาจักรสยาม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยให้ยกเลิกมณฑลต่างๆและจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเป็นจังหวัดและอำเภอ อำเภอหล่มเก่าจึงขึ้นกับจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ร้อยตำรวจโทปิ่นสหโชตินายอำเภอหล่มเก่าได้ย้ายที่ว่าการอำเภอจากตลาดสุขาภิบาลอำเภอหล่มเก่ามาสร้างในที่ปัจจุบันและเป็นศูนย์กลางของส่วนราชการต่างๆในอำเภอหล่มเก่ามาจนถึงทุกวันนี้ สภาพภูมิศาสตร์และการคมนาคม อำเภอหล่มเก่าตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศเหนือ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรและอยู่เหนือสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์มีเนื้อที่ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หกแปด ตารางกิโลเมตรมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอด่านซ้ายและอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอหล่มสัก ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอน้ำหนาวและอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเขาค้อและอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย อำเภอหล่มเก่ามีภูเขาล้อมรอบทางทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาและภูเขาสลับซับซ้อนเป็นทิวยาว พื้นที่ลาดเอียงลงมาทางใต้มีพื้นที่ราบเป็นส่วนน้อย อำเภอหล่มเก่ามีทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สามสายเลยหล่มสักผ่านมีทางหลวงแผ่นดินและถนนลาดยางสามารถเชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่ทุกหมู่บ้านและตำบลได้สะดวก การปกครองอำเภอหล่มเก่าแบ่งเขตการปกครองออกเป็นเก้าตำบลเก้าสิบหกหมู่บ้านดังนี้คือ ตำบลหล่มเก่าตำบลนาซำตำบลหินฮาวตำบลศิลาตำบลนาแซงตำบลวังบานตำบลนาเกาะและตำบลตาดกลอย ประชากร ประชากรในเขตอำเภอหล่มเก่าจากข้อมูลสำนักทะเบียนอำเภอหล่มเก่าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประชากรอำเภอหล่มเก่าชาย สามหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสอง คน เป็นหญิง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน รวมประชากรทั้งสิ้น หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน พลเมืองส่วนใหญ่มีสัญชาติไทยเชื้อชาติอื่นเป็นส่วนน้อยคือชาวไทยภูเขาเผ่าม้งอาศัยอยู่ที่บ้านทับเบิกตำบลวังบานและบ้านน้ำเพียงดินตำบลบ้านเนินอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดเพชรบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลักโดยเฉพาะการทำไร่ทำนาการเลี้ยงสัตว์และการทำสวนมะขามหวานรับจ้างและค้าขายเช่นขนมจีนหล่มเก่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวหล่มเก่า ศาสนาวัฒนธรรมและประเพณี ชาวอำเภอหล่มเก่ายึดถือประเพณีฮีตสิบสองซึ่งเกี่ยวกับพิธีกรรมในพุทธศาสนาเป็นประเพณีประจำเดือน เช่น ประเพณีการแข่งขันเรือยาวในวันออกพรรษา ประเพณีที่เกี่ยวกับความเชื่อ เช่น พิธีทำบุญเลี้ยงปีในเดือนหก การเลี้ยงผีตาแหกหรือผีนา ประเพณีที่เกี่ยวกับวิถีชีวิต เช่น การบรรพชาอุปสมบท และการทำบุญแจกข้าว เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปเป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญ วัดตาล ตั้งอยู่ในเขตสุขาภิบาลอำเภอหล่มเก่า มีวิหารหลวงพ่อใหญ่วัดตาล พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอหล่มเก่า ศิลปะล้านช้าง หมู่บ้านชาวเขาทับเบิก และหมู่บ้านชาวเขาดอยน้ำเพียงดิน ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูง ล้อมรอบด้วยป่าดงดิบ อากาศเย็นตลอดปี อุณหภูมิเฉลี่ยเพียง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร ซึ่งยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีชาวเขาไว้อย่างเหนียวแน่น และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีอีกที่หนึ่งก็คือ บ้านแก่งเซี่ยว หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ถนนสายหล่มเก่า จังหวัดเลย ในหมู่บ้านจะมีบ้านโบราณที่ได้มีการอนุรักษ์ไว้ กล่าวคือมีบ้านที่มีเสาบ้านตั้งอยู่บนหิน ชาวบ้านเรียกว่าบ้านเสายองหิน โดยเสาบ้านปกติจะทำการฝังดิน แต่บ้านโบราณที่ว่านี้ใช้เสาตั้งบนหิน ลักษณะของตัวบ้านจะเป็นทรงเก่าๆ เจ้าของบ้านคือนางละม่อมแก้วเหลี่ยม ตั้งอยู่ที่เลขที่ สามสิบสอง หมู่เจ็ด บ้านแก่งเซี่ยว ตำบลหินฮาว ตัวบ้านยังคงมีความสมบูรณ์มาก เพียงแต่ว่าบ้านหลังนี้สร้างขึ้นมานานแล้วเท่านั้นเอง นอกจากตัวบ้านที่มีลักษณะการสร้างต่อเติมที่ใช้ศิลปะของคนสมัยเก่าแล้ว ภายในบ้านยังมีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ของเก่าไว้ให้ศึกษาค้นคว้าความเป็นมาของคนโบราณมากมายหลายอย่าง ดังแสดงในภาพ ห่างออกไปไม่ไกล เราสามารถขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ วัดพระธาตุภูผาชัยสวรรค์ ซึ่งวัดดังกล่าวจะอยู่บนยอดเขาสูงที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ทางขึ้นอาจจะชันบ้าง แต่เมื่อขึ้นไปแล้วก็จะพบกับบรรยากาศที่สวยงาม โดยจะมีจุดชมวิวได้มุมกว้าง มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงาม บนวัดจะมีพระสงฆ์ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เป็นพระสายธรรมยุต บรรยากาศบนวัดจะสงบเงียบเหมาะสำหรับผู้ชอบปฏิบัติธรรม โดยใกล้ๆศาลาก็จะเป็นพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้บูชา รูปทรงสวยงามมาก